ครับสวัสดีนะครับท่านผู้ชมวันนี้พบกับผม อิกคิว นะครับ วันนี้ ผมจะมาทำ story เรื่องโดราเอมอนนะครับ เดี๋ยวคอยรอดูเลยนะครับ โอเคนะครับ เฮ้ยโดราเอมอนนายรู้จักข่าวที่เขาลือกันไหมที่เขาบอกว่า โดเรมอนได้รู้ข่าวยังว่า มีแบบใจเอ็นอ่ะเขาจะจัดงานเพลงอ่ะ ตอนนี้เขากำลังตามหาฉันอยู่อ่ะช่วยด้วยฉันด้วยนะใจเอ็นไม่ใช่โดเรมอน ได้เลยโนบิตะเดี๋ยวฉันให้ ระเบิดก้อนยักษ์เลย ค่ะ ทำให้มันใหญ่ๆ ทำให้มันใหญ่ๆใหญ่ขึ้นใช้ของวิเศษทำให้มันใหญ่ๆโนบิตะอุ้ยสวยแล้ว โนบิตะขอบคุณนะโดเรมอน